Place Top 10 with friends in Squads ข้อนี้เราจะต้องไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่ในรายชื่อของเรา ให้ติดอันดับที่ 10 เป็นอย่างน้อยในโหมด Squad จำนวนทั้งหมด 3 ตา การที่เราจะไปเล่นในโหมด Squad กับเพื่อนเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมเต็ม 4 คนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเพื่อนๆว่างกันแค่ 2 คนเนี่ยก็สามารถเข้าไปแบบ 3 คนในโหมด Squad หรือ 2 คนในโหมด Squad ก็ได้เช่นกันค่ะ จะเลือกซ่อนหรือว่าจะสู้ก็แล้วแต่นะคะ ขอแค่ติด top 10 ก็พอค่ะ เวลาที่เปิดแผนที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมันจะเขียนคำว่า players วงเล็บ squads แล้วก็ left อันนี้เขาก็จะบอกว่าในแมตช์นี้เนี่ยตอนนี้เหลือผู้เล่นทั้งหมดกี่คน แล้วก็วงเล็บคือเหลือกี่ทีมค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเขียนว่า 10 นะคะ ก็แปลว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ quest นี้1ครั้งแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นดูที่ขวาล่างจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่าไม่เคยใส่ให้ใคร มันจะขึ้นว่า None กดตรงนี้ แล้วพอเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็พิมพ์ Creator Code ของทราย Beauty and the Bed นะคะ แล้วก็กด Accept ได้เลย พอกด Accept แล้วเนี่ย ทางด้านขวาล่างก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือก่อนซื้อสินค้านะคะ มันก็จะบอกทางด้านล่างว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe แล้วก็ Glider ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ที่เบอร์ทางด้านขวาบนนี้เลยค่ะ